ค่ะรำสองท่านนะคะรำสองคนนะคะ น้องน้ำมนต์แล้วก็ย่าชีนะคะ
มันมันคนละอันแล้วไปทำใหม่
มาค่ะมาค่ะมาดูรำนะคะ มีน้องน้ำมนต์นะคะย่าชีนะคะรำสองคนนะคะ รอบนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีรอบต่อไปนะคะ มาดูการรำนะคะ ตอนนี้นะคะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มาบันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อวายผู้ซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย โยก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  โยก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  ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ โยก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  กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารเนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาเนอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำผู้เอ๋ยหมอลำสายทำผู้เอ๋ยผู้เอ๋ยละผู้เอ๋ยผู้เอ๋ย ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเต็งรวยศีลรวยธรรมนำเด้อรวยศีลรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ค่ะ จบลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะมีการรำอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะคุณจิรพงษ์นะคะ คุณเมืองแสนบุตรห้าห้าห้ายายนวลนะคะ <laughs> ยายนวลนะคะ คุณหนูรักบอกคะ หัดองศา ขอบคุณค่ะสำหรับสติกเกอร์หัวใจบวกๆนะคะ คุณเมืองแสนบุตรผู้สาวไปใส่นอค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ คุณหนูรักนะคะ สวัสดีเช่นกันจ้า
แม่บุญถินจะนอนอยู่บอก
ค่อยบ่ได้เอาผ้าห่มมาเด้อ
ฮะ
ค่อยบ่ได้เอาผ้ามาเด้อ
บอก
อืม
สวัสดีนะคะคุณ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ อย่าหัวล่อท้อคุณเมง ค่อยให้อีหลีเด้อนี่ <laughs> ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวก็จะมีการรำอีกนะคะ มีแก๊งเด็กๆนะคะ น้องนิชานะคะ น้องพลอยนะคะ น้องโกยเจ๋งนะคะ จะมีรำต่อนะคะ
ช่วยดันดันให้แม่ดาหน่อยเด้อตอนนี้แม่ดา นับหนึ่งใหม่อีกแล้วนะคะบ่าว
นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะมีการรำนะคะ ตัวเล็กๆน้อยๆนะคะ
เพราะว่า สามครั้งลูก ต้อง สาธุก่อน สาธุ ต้องรีบหา เอฟ ซี ให้ได้พันผู้ติดตามไวๆนะคะน้องบ่าวนก ยังไงก็ขอฝากบ่าวนกด้วยนะคะขอ พระเอกมาแล้วนะคะพระเอกมาแล้ว
นางรำรุ่นจิ๋วมาแล้วนะคะ
ไม่ได้แล้วนะคะเนาะ มาช่วยแม่ดาเด้อบ่าวนกเด้อบ่าวนกนี่เป็นลูกของคุณป้านะคะ ก็เป็นพี่น้องกันนี่นะคะเป็นลูกของป้านก
ไปยังหัวมะพร้าว
บ่าวนกกกอกส่งหัวใจมาบวกบวกสามดวงนะคะขอบคุณนะคะบ่าวนกกกอก
อยู่ด้วยกันสองท่านนะคะ ตอนนี้ห้าสิบสามไลค์นะคะ
คุณกุลาเพียบคุณโพสสวัสดีค่ะแม่ดาส่งหัวใจบวกบวกมาสามดวง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะคะ น้องนิชานะคะ ตัวเล็กๆนะคะ จะมาลำน้องพลอยแล้วก็น้องก๋วยเจ๋งนะคะ
ไม่มีอะไรจะให้ดูค่ะดูลำลำไปเลยนะคะ แม่พี่ จะได้แบตเตอรี่อยู่บ่ฮะ
นี่ไม่สกินใส่ตะหมุน
พกบอก
ตะหมุนเรา
แล้วแม่นที่มี
ชอบบ่อย
ชนอยู่เนาะ
มวยไทย
แรกว่าที่อายไม่ชน
ไป
ชาก็เป็นเลยเปิดเลยจ้า น้องชาก็ชนนะคะ